สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ โอ้เดินมาเจอนี่อีกแล้ว เจอแม่นก แม่นกเป็ด คลอดลูกฝูงใหม่นะคะ โอ้นี่ลูกเพิ่งออก กี่ตัวเนี่ย อยู่ในรังก็มีเห็นไหมคะนั่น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 แม่เขาฟักอยู่ หนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวอีกอีกตัวหนึ่งอยู่ในรัง ไม่รู้มีกี่ตัวนะคะน่ะ โอ้นี่นี่นี่พ่อแม่กำลัง นี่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  พ่อแม่กำลังช่วยกันเลี้ยงดูเลยนะคะ นี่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  อันนี้อันนี้เป็นครอบเอ่อเอ่อครอบครัวใหม่นะคะ ไอ้ที่ครอบครัวที่แล้วนั่น อันนั้นไม่เหลือแล้ว อันนี้อันนี้เป็น เป็นฝูงใหม่ค่ะ ออกมาฝูงใหม่ คิดว่าเพิ่งออกออกจากไข่มาวันนี้นะคะเนี่ย ดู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  โอ้ยนั่น กำลังจะปีนขึ้นรังเลย ที่อยู่ในรังก็มีนู่นแม่แม่กกอยู่ พ่อ ว่ายน้ำอยู่กับพ่อก็มีนะคะน่ะ นั่นนั่นนั่นน่ารักมากเลย โอ้ย ดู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  นั่น นั่นว่ายน้ำตามพ่อก็มี นั่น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  ว่าอันนี้อันนี้ว่ายน้ำตามไม่พ่อกับแม่นะคะน่ะ ดูดูดู พ่อกำลังสอนให้หากิน สอนให้เอาตัวรอด น่ารักมากเลยค่ะเพิ่งออก พ่อสอนให้หัดว่ายน้ำแน่ๆเลยเนี่ยดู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  โอ้ย น่ารักน่าเอ็นดูหัวแดงเหมือนใครเอาสีไปทาหัวเลยเนี่ย นั่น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 ไอ้ที่อยู่ในรังนะคะก็มีนู่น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  ที่นอนรอแม่อยู่ข้างรังก็มีข้างล่างรังแล้วก็ แล้วก็อยู่ข้างบนรังก็มี โอ้ยน่ารักอบอุ่น หัวแดงเหมือน <laughs> เหมือนใครเอาสีไปทาไว้อะ โอ้น่ารักมาก โอ้นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้คอยพ่ออยู่ตรงนี้ นี่คอยพ่ออยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย อ๋อ โตเร็วๆนะคะ โตเร็วๆนะลูก นู่นนู่นพ่อพ่อเขาไปหาอาหารให้ นี่พ่ออยู่ตรงนี้ ลูกก็คอยอยู่ตรงนั้น มาแล้วพ่อมาแล้วลูกพ่อมาแล้ว นู่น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 โอ้ต้องดูแลดีๆนะเดี๋ยว แม่นกกาก็ อะไรอ่ะ ปลาตัวใหญ่อ่ะชอบมากินอ่ะ เสียวมากเลยนะคะเนี่ยโอ้อยู่ข้างทางด้วย โอ้ดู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  โอ้มีกี่ตัวมีกี่ตัวโอ้ไข่ยังอยู่อ่ะ ยังมีโอ้ไข่ยังออกไม่หมดแม่ยังฟักอยู่เลยแสดงว่ายังออกไม่หมดนะคะ ยังมีไข่อยู่บนบนบนในรังอีกเมื่อกี้เห็นไหม พี่พี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคะยังมีไข่กิ้งอยู่ในรังอีกอะเห็นสีขาวๆโอ้ยังออกไม่หมดเลย โอ้ นี่ออกมาก่อนชุดหนึ่งอยู่ในรังอีกดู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  น่ารักมาก โอ้ โอ้ อยู่ในรังก็มี อยู่ในไข่ อยู่ในรังแม่ฟักต่อไอ้ที่ออกก็ออกมาคอยก่อน อ๋อ น่ารักมากอ่ะ นี่นกเป็ดนะคะ นกเป็ดดำนกเป็ดน้ำดำค่ะ โอ้น่ารักมากดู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 ว่ายตามพ่อว่ายตามพ่อ พ่อคาบอาหารมาให้ โอ้ ว่ายแล้วว่ายแล้วว่ายแล้วโอ้ย นั่นนั่นว่ายตามว่ายตาม นั่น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 ว่ายตามพ่อ อืมนั่นนั่นพ่อป้อนป้อน โอ้น่ารักโอ้อบอุ่นมากกันน่ารักมาก อย่าว่ายไปไกลลูกอย่าว่ายไปไกลนู่นเสียงนกกาเห็นไหม ไม่นกกาก็นกนางนวลอย่าไปไหนไกลนะ อันตรายถ้าไปไกลๆ นั่นเสียงกาเสียงนกกานะคะนกกาก็กินค่ะ เสียงนกนะเอ่อนกนางนวลก็กินนกกาก็กินแล้วก็ปลาใหญ่ก็กินนะคะ ขอให้ปลอดภัยเลี้ยงง่ายโตไวๆนะคะ ขอให้รอดหมดทุกตัว อืมน่ารักนู่นๆอีกตัวก็คอยแม่อยู่ ที่รัง แม่ก็ฟักไข่ต่อ นี่นะคะอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆบ้านเขาอยู่ในคลองนะคะเนี่ยอยู่แถวคลองข้างถนนเลย ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมให้กำลังใจ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงขอบคุณมากค่ะ